มะเร็ง โรคร้ายฆ่าชีวิตคนไทยมากเป็นอันดับหนึ่ง มารู้จักโรคมะเร็ง เพื่อป้องกันและทำให้คุณห่างไกลจากโรคมะเร็ง
ภายในงานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้จัดกิจกรรมเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 คือเนื่องในวันประสูติของศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์จึงได้จัดโครงการบำเพ็ญพระกุศล โครงการคัดกรองมะเร็งปอดแบบบูรณาการ ขอเชิญผู้ที่มีอายุ 50-70 ปี และมีประวัติสูบบุหรี่จัด เข้าร่วมโครงการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนที่ 2 คือคลินิกประเมินความเสี่ยง เนื่องจากโรคมะเร็งถ้าตรวจพบในระยะเริ่มต้นจะสามารถรักษาให้หายขาดได้ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์จึงจัดโครงการคลินิกประเมินความเสี่ยง เพื่อประเมินความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งในระยะเริ่มต้น โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเช่นกัน กิจกรรมที่ 3 คือกิจกรรมเสวนาบนเวที หัวข้อหยุดบุหรี่ห่างไกลมะเร็งปอดได้ปลอดภัยทั้งคุณและครอบครัว โดยแพทย์หญิงณัฐยา ตรีภูริเดช แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ สาขาอายุรศาสตร์ระบบทางเดินหายใจ ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมในงานนะคะ
พบกันในงาน Thailand Health and Wellness 2012 สุขภาวะดีวิถีไทย ในวันที่ 26-29 กรกฎาคมนี้ ณ ฮ5 และฮ6 Impact เมืองทองธานี โรคมะเร็งรักษาได้ อย่ารอให้ถึงวันที่สายเกินแก้